ป๋าแหง็มสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวาสวัสดีครับพบกับผมป๋าแหง็มและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยตอนนี้ผมมาจู่โจมที่อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครครับ
Okay. Okay.
อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครพญาเต่างอยก็คือเต่าที่เตรียมจะกระโจนลงลำน้ำพุงครับ
งอยคือการจับที่ที่มินเมที่จะกระโจนแล้วเตรียมพร้อมเหมือนกับคนกะจะกระโจนลงจาก แข่งขันกีฬาหรืออะไรก็ไปยืนตรงที่มินเมตรงนั้นแล้วก็ค่อยกระโจนจะไม่โดนอะไรทั้งสิ้นแหละตรงนั้นแหละคืองอยคืองานงอยครับ
ความศรัทธาของนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องก่อเกิดสะพานบุญพญาเต่างอยข้ามลำน้ำพุงจากศรัทธาสู่ดราม่าแอดคาราบาวแต่งเพลงฆาตกรเต่างอยก่อนเปลี่ยนมาเป็นฆาตกรเต่านินจาแต่ชาวบ้านก็ยังรักและพร้อมต้อนรับน้าแอดอยู่เสมอนะครับ
พีเอสก็ดีดีนะครับแกก็มาบอกว่า ความเข้าใจของแกเองนะครับในส่วนของเต่างอยนี่ยังยังยินดีต้อนรับทุกคนนะครับยังยินดีต้อนรับทั้งพีเอสด้วยทุกคนด้วยนะครับเพราะว่าทุกคนก็ต้องมีความคิดที่ผิดพลาดไปนะครับคนเต่างอยยังรักนะรักพีเอสจะกลับมาอีกครั้งก็ก็ยินดีต้อนรับนะทุกคนเลยนะครับทุกคนเลย
สงกรานต์ปีนี้ผ่านจังหวัดสกลนครแวะเที่ยวชมกราบไหว้พญาเต่างอยให้โชคให้ลาภเดินทางปลอดภัยด้วยนะครับ ที่บ้านแก่งปรากฏตำบลช่องสะเดาอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนายวสันต์สุนจิรัตน์กำนันตำบลช่องสะเดาพร้อมด้วยเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านตำบลช่องสะเดาร่วมกับ Bring the Elephant Home มูลนิธิพาช้างกลับบ้าน Working Tree Travel Our Land A Nature Conservation Effort นำคณะนักศึกษานานาชาติจากประเทศสหรัฐอเมริกาเดินป่าศึกษาธรรมชาติระบบนิเวศทำกิจกรรมสร้างฝายชะลอน้ำกักน้ำลดความรุนแรงของกระแสน้ำลดความรุนแรงของไฟป่าลดการพังทลายของหน้าดินเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์และใช้อุปโภคบริโภคของสัตว์และชาวบ้านในพื้นที่ครับ
Okay.
กระทรวงแรงงานวางแผนวางยุทธศาสตร์พัฒนาฝีมือแรงงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดประชุมคณะกรรมการพัฒนาแรงงานและประสานงานการฝึกอาชีพแห่งชาติ กพรปช ครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เชิญคณะกรรมการจากกระทรวงต่างๆกว่า สิบ กระทรวงร่วมหารือขับเคลื่อนการพัฒนากำลังแรงงานของประเทศแผนส่งเสริมเศรษฐกิจประเทศเตรียมพร้อม Tourism Hub โดยมีนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานมุ่งเน้นปั้นแรงงานท่องเที่ยวหุ่นยนต์ดิจิตอล อี วี การบินและโลจิสติกส์รองรับไทยเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมระดับโลกครับ กระทรวงแรงงานจับมือแกร็บเพิ่มสวัสดิการดูแลไรเดอร์เปิดทางอายุเกินหกสิบปีขับแกร็บได้ครับนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานลงนามบันทึกความร่วมมือว่าด้วยการดูแลผู้ประกอบอาชีพในระบบแพลตฟอร์มดิจิทัลระหว่างกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรมการจัดหางานสถาบันส่งเสริมความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพสิ่งแวดล้อมในการทำงานองค์การมหาชนและบริษัทแกร็บแท็กซี่ประเทศไทยจำกัด
ตรงนี้ก็จะเป็นการเสริมความแข็งแกร่งนะครับในเรื่องของดูแลความปลอดภัยเรื่องแพลตฟอร์มของการจัดหางานหรือการป้องกันอุบัติเหตุหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้เกิดอันตรายก็คือการป้องกันของสสปทก็คือเรามีการระวังก่อนที่จะเกิดเหตุ
เพื่อคุณภาพชีวิตของไรเดอร์กว่า หนึ่งล้านสองแสนคน สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านล้านบาทครับพ่วงถามแรงตอบแรงทำไมจึงอยากให้ผู้สูงอายุมาเป็นไรเดอร์ฟังนายวรฉัตร ลัคนาโรจน์กรรมการผู้จัดการใหญ่แกร็บประเทศไทยตอบครับ
เดี๋ยวนี้คนอายุ หกสิบ ก็ไม่ได้ไม่ได้แก่ขนาดนั้นนะครับ แล้วก็จริงๆเราก็ยังอยากประกอบอาชีพอยู่ เราก็เปิดช่องทางที่จะทำให้พี่ๆคนขับเขาสามารถที่จะมาประกอบอาชีพ แล้วก็ในส่วนของแพลตฟอร์มเองเนี่ยเราก็ต้องมีการปรับปรุงว่า หนึ่ง การรับสมัครมันสะดวกสบายเข้าใจง่ายเพียงพอสำหรับกลุ่มผู้สูงวัยไหม ต้องมาเตรียมเรื่องของการสื่อสารการเรียนรู้ ว่าจะทำยังไงให้พี่ๆคนขับเขาเข้าใจว่าระบบมันทำงานอย่างไร ถ้าอยากจะทำงานร่วมกันกับ Grab ท่านจะได้ประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับ รวมไปจนถึงเรื่องของหลักสูตรต่างๆ ที่จริงๆก็ได้ทางกระทรวงแรงงานที่ให้ความสนับสนุนในการพัฒนาหลักสูตร เพื่อที่จะให้ประโยชน์กับทางผู้สูงวัยด้วยครับ
จึงต้องร่วมกับกระทรวงแรงงานพัฒนาแพลตฟอร์มให้ผู้สูงอายุใช้งานง่ายพัฒนาหลักสูตรให้ผู้สูงวัยเข้าใจง่ายเป็นแกร็บได้อย่างปลอดภัยมีความสุขกับการทำงานใช้ชีวิตวัยเกษียณให้คุ้มค่านะครับเจ้านายปูนปูน